ท่านผู้ชมคะสงกรานต์ที่สุดท้ายนี่รู้กันเลยนะคะว่าต้องที่พระประแดงนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันมาร่วมประเพณีสงกรานต์สืบสานตำนานมอญนะคะ โดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชน เข้าร่วมกับชุมชนชาวมอญปากลัดนะคะ ที่พระประแดงค่ะ เพื่อที่จะสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ค่ะ
ขบวนแห่หงส์ธงตะขาบเป็นประเพณีที่ชาวมอญจัดขึ้นในช่วงสงกรานต์ของทุกปี เพื่อเป็นการบูชาและระลึกถึงพระพุทธเจ้า คุณสุกฤษ สุรบถโสพลกรรมการผู้จัดการใหญ่ IRPC จำกัดมหาชน บอกว่าบริษัทให้ความสำคัญในการรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของชาวมอญให้คงอยู่ โดยร่วมกับชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญรอบๆคลังน้ำมัน IRPC อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จัดงาน IRPC สืบสานตำนานมอญมีการละเล่นพื้นบ้านที่หาชมได้ยาก และเป็นงานประเพณีที่จัดที่สุดท้ายหลังจากที่อื่นๆค่ะ
โอ้วันนี้มอญเต็มตัวเลยนะคะ
ครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับ IRPC เรามาสืบสานตำนานมอญพระประแดงนะครับที่พระประแดงซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับคลังน้ำมันของเรานะฮะ
IRPC มีคลังน้ำมันแถวๆนี้ ก็เลยมาร่วมกับชุมชนที่นี่นะคะเราทำอะไรบ้างคะกับชุมชนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราทำหลายเรื่องนะฮะกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นดูแลวัดนะครับหรือโรงเรียนในละแวกใกล้เคียงนะฮะแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาสืบสานตำนานมอญกันย่านนี้เนี่ยนะฮะมีชาวมอญอยู่เยอะนะครับแล้วช่วงประเพณีสงกรานต์ก็จะเป็นช่วงพิเศษนะครับที่มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับแต่ที่ครั้งนี้ IRPC มาร่วมนะฮะส่งเสริมวัฒนธรรม และทำกิจกรรมพิเศษโดยเอาวัฒนธรรมของมอญทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมนะฮะแล้วมาแสดงในวันนี้ทั้งเรื่องแห่หงส์ ธงตะขาบนะครับเราก็เอามาด้วยนะครับกวนกะละแมกวนตั้ง8ชั่วโมงแล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารมอญนะครับการเล่นสบ้าเรารวบรวมมาในวันนี้หมดเลยนะฮะจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการรวบรวมเอาวัฒนธรรมประเพณีของชาวมอญทั้งหมดมาอยู่ในวันเดียวกัน
แล้วที่วัดทรงธรรมนี่ล่ะคะ IRPC มาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วัดนี้เก่าแก่นะครับอยู่คู่กับชุมชนมอญมายาวนานมีการรวบรวมหลักฐานทำวิทยานิพนธ์นะครับมากมายทีเดียวแต่ว่ายังขาดที่เก็บนะฮะที่สมบูรณ์นะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นตู้นะครับเพื่อจะมาเก็บสะสมศิลปวัฒนธรรมที่ได้ทำวิทยานิพนธ์ไว้นะฮะมารวบรวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับเพื่อสืบทอดให้ลูกหลานชาวมอญนะฮะได้มาศึกษาเพิ่มเติมต่อนะครับ
สิ่งที่ IRPC ร่วมกับชุมชนชาวมอญครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไรคะ
เป้าหมายก็คือสืบสานตำนานมอญจริงๆนะครับก็คือเอาวัฒนธรรมทุกอย่างรวบรวมเพื่อจะมาสืบทอดให้ชุมชนมอญลูกหลานมอญเนี่ยได้รับทราบเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยๆจางหายไป
อย่างเวลาที่ IRPC เข้ามาในชุมชนแบบนี้เนี่ยเราจัดงานแบบนี้ ชุมชนให้ความร่วมมือหรือมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
โอ้แน่นอนสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราเองเราจริงๆแล้วความรู้เรื่องวัฒนธรรมต่างๆก็คงจะน้อยนะฮะก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในละแวกนี้นะครับว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วมีวัฒนธรรมอะไรบ้างนะครับทำในช่วงไหนนะครับเราจะสามารถจะดึงดูดนะฮะหรือว่าเอาคนที่รู้เรื่องเหล่านั้นนะมาร่วมกันต้องถือโอกาสขอบคุณนะฮะชาวพระประแดงทั้งหมดเลยนะฮะที่ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังนะฮะเพราะทุกคนอยากจะเห็นจริงๆว่าพวกเราร่วมกันสืบสานตำนานวัฒนธรรมของชาวมอญนะครับให้คงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปครับ
จากวันนี้ไปจะมีการบรรจุงานนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของงานสงกรานต์พระประแดงให้อยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวต่อไปค่ะ